สวัสดีครับผม มาครับมาเบิ่งเดี๋ยวผมพามาเฮ็ด อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับผม กาแฟสิบแปดกรัมนะครับนี่ น้ำผึ้งนะครับผม น้ำผึ้งดอยคำ น้ำผึ้งผมใส่อยู่ประมาณสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ สิบห้ามิลลิลิตรหวาน หวานน้อยนะครับเนี่ยสิบห้ามิลลิลิตร ใส่เลยครับ น้ำกาแฟนี่ เอาจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผม สำหรับแก้วสิบหกออนซ์นะครับ ครับผม กาแฟตัวนี้ก็ คั่วกลางครับตัวนี้ ครับผมกาแฟคั่วกลาง ขี้มาเนี่ย เต็มเลยครับผมแจ๋วเลยครับ ทำกินเองนะผม อยู่บ้านทำกินเอง เฮ็ดขายก็ได้ครับขายกับสูตรนี้แหละครับผม คนให้เข้ากันครับ ลองแก้วไหมครับผมแก้วนี้ซื้อมาร้อยหนึ่งครับผมซื้ออยู่โลตัส หนึ่งร้อยบาทครับผม ตักน้ำแข็งที่ใส่เลยนะครับผม เราน้ำแข็ง น้ำแข็งที่ร้านผม ใส่เครื่องทำน้ำแข็งเองนะครับผม บ่ได้ซื้อตลาดนะครับ ใส่น้ำแข็งแล้วก็เทกาแฟลงเลยครับผมกาแฟคนไว้ เทลงไปเลยนะครับ ครับผม สอนคนยังน้อยนะครับมันเขา อ๋อน้ำแข็งมันยกเราก็เพิ่มน้ำแข็งอีกครับ ผม แก้วแล้วครับ อันนี้สูตรนี้ใส่สำหรับแก้วสิบหกออนซ์นะครับผม แต่ผมมีแก้ว อันนี้อยู่บ้านผมก็เลยใส่แก้วนี้ครับ ลองชิมดูนะครับผม หวานน้อยพอดีครับไม่หวานมากสูตรนี้สำหรับหวานน้อยนะครับผม มันหวานปกติก็มากอะ ยี่สิบมิลลิลิตร นะครับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งดอยคำนะครับ มันก็ แซ่บครับผมสำหรับคนชอบกาแฟบ่ใส่นมนะครับ ก็หอมน้ำผึ้งหอมกาแฟครับ สดชื่นครับผมกินง่ายครับ ครับผมขอบคุณรับชมติดตามชมของผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ